เห็นภาพแล้วก็ คือถ้าเรามองภาพโครงการนะ1ปีมันเป็นความฝัน ของทุกคน แล้ว1ปีให้หลังที่เรามาคุยกันเนี่ยเดินทางมาถึงจุดนี้แล้วก็มีเรื่องของการเรียนรู้มีอะไร ก็เป็นเรื่องที่ต้องเห็นคุณค่าละว่ามันเดินไปไกลพอสมควรแล้ว แต่ว่า มัน ในเรื่องที่มันสำเร็จมันก็อย่างที่บอกมันก็มีความไม่สำเร็จอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งก็จะทำให้งานมันดีขึ้นเท่านั้นเองแต่
อืม
สิ่งที่อยากจะตั้งข้อสังเกต แล้วเราไม่ได้พูดกันมากแต่น่าจะมีในรายละเอียด แล้วก็อาจจะหาโอกาสได้มีโอกาสพูดคุยกันทั้งสองทีมนี่พูดเผื่อไปเลยก็คือเรื่องของคำว่าถอดบทเรียน นะคะ มีจุดที่อยากจะแชร์ก็คือเรื่องกระบวนการเติมน้องเนี่ยว่ามันมีกี่โมดูลอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้น่าสนใจที่จะเข้าไปดูในรายละเอียด ของแต่ละโมดูลเนี่ยว่ามีอะไร แล้วก็ มีตรงไหนที่ เป็นจุดเด่น นะในการทำงาน อีกส่วนหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจที่จะต้องเข้าไปดูรายละเอียดเนี่ยก็คือเรื่องของการถอดบทเรียนเพราะเราพูดกันมากเรื่องคำว่าถอดบทเรียนเราจะถอดบทเรียนทั้งตัวเด็กและเยาวชนถอดบทเรียนทั้งพี่เลี้ยงในพื้นที่จะถอดบทเรียนทั้งเจ้าหน้าที่โครงการ มัน ครั้งหนึ่งเนี่ยนะ ตอนที่มีโอกาสร่วมกับอาจารย์หมอวิจารณ์ขับเคลื่อนเรื่อง การจัดการความรู้ ก็พูดกันมากเรื่องจะจัดการความรู้เรื่องของการถอดบทเรียน แล้วมันก็มีคำถามว่า จัดการความรู้ อะไร ถอดบทเรียนเรื่องอะไร ของใคร เพื่อใครใช้ คำถามพวกนี้ สำคัญมากเพราะถ้าไม่ตั้งคำถามแบบนั้นเนี่ยถอดบทเรียน แต่ละคนถอดรับรองไม่เหมือนกัน แล้วก็ ถ้าถอดบทเรียนแล้วเอาไปให้ ใครดูใครใช้เนี่ย ก็จะแตกต่างกันมาก เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องตั้งหลักดีๆ เพราะว่ามันจะนำไปสู่คำถามในการถอดบทเรียนที่จะทำให้วงการถอดบทเรียนหรือการจัดการความรู้นั้นมีคุณภาพ เพราะฉะนั้นในที่นี้สิ่งที่เราอยากได้เนี่ยก็คือถ้าถอดบทเรียนของใครเนี่ยคนนั้นใช้ถูกไหม เช่นถ้าถอดบทเรียนของเด็ก ก็เพื่อให้เด็กใช้ ถอดบทเรียนของพี่เลี้ยงในพื้นที่ ก็เพื่อที่จะ ได้ เรื่องราวดีๆ หรือ how to ดีๆ ให้ตัวพี่เลี้ยงเอง คนนั้นหรือคนที่จะมีบทบาทเป็นพี่เลี้ยงเนี่ย ได้เอาไปใช้ ในขณะเดียวกันถ้าถอดบทเรียน เจ้าหน้าที่โครงการ how to ในการจัดการโครงการที่ดีนั่นคือเป้าหมาย นั้นก็เพื่อผู้ที่จะทำหน้าที่ บริหารจัดการโครงการเนี่ย ไม่ว่าในจะโครงการของตัวหรือโครงการของคนอื่นเนี่ยได้ใช้ อันนี้คือส่วนของความรู้เพื่อคนที่มีหมวกแบบเดียวกันนั้นนะ ได้ใช้ เมื่อคำถามมันก็จะต้องไปสู่ตรงนั้น ไม่ใช่ความรู้ที่คนข้างนอก นักข่าวหรือใครเนี่ยมาถาม ซึ่งเขาอาจจะอยากได้ ข้อมูลอีกชุดหนึ่งซึ่งอาจจะ ไม่ใช่ how to ของคนทำงาน ก็ได้เคยยกตัวอย่างไว้หลายที่แล้วก็ขอ ยกตัวอย่างแบบนี้อีกที ถ้าฉันเป็นแม่ครัวทำกับข้าวฉันก็อยากจะรู้ว่า ไอ้ต้มยำกุ้งหม้อเนี้ยที่แม่ครัวเด็ดคนนี้เขาทำเนี่ยนะทำยังไงเราจะทำให้อร่อยเหมือนเขา เพราะเราจะตั้งคำถามแค่ว่า ใช้สูตรอะไรใช้ เครื่องต้มยำยังไงแล้วมีวิธีต้มยังไงเพราะว่าไอ้เครื่องนี้มันก็เหมือนกันน่ะไปตลาดก็เหมือนกันเห็นไปดูสูตรต้มยำกุ้งเหมือนกันทุกอย่างแต่ทำไมฉันทำไม่อร่อยเหมือนเธอ เธอต้องมีวิธีการแล้วก็เคล็ดลับอะไรบางอย่างในระหว่างที่ ปรุงอยู่ แล้วเธอ ถอดออกมาทำให้เราเนี่ยสามารถทำต้มยำกุ้งหม้อหนึ่งของเราได้อร่อยเหมือนเขา เพราะฉะนั้นที่ถอดบทเรียนก็ถอดบทเรียนวิธีการทำต้มยำกุ้งแบบนี้ นะเพื่อให้ฉันทำต้มยำกุ้งได้อร่อยเหมือนเขา เห็นไหม มันกลับมาเรื่องของงานมันก็คงเหมือนกันเด็กอยากจะเก่งเหมือนเพื่อนทำงานหรือเข้าใจหรือจัดการโครงการได้เก่งเหมือนเพื่อนหรือพัฒนาตนเองได้ ดีขึ้น มันก็ขึ้นอยู่กับโจทย์ ของแต่ละ บทบาทแล้วก็วัตถุประสงค์ในการอยากได้ความรู้นั้น เพราะฉะนั้นจะนำไปสู่การตั้งโจทย์ ใช่ไหม นั้นตรงนี้เองเนี่ยที่เรามีทีมจัดการความรู้หรือถอดบทเรียนเนี่ย โอ้อันนี้มันเป็นอะไรที่ยังต้องพูดกันอีกเยอะ เพราะฉะนั้นน่าจะมีเวทีมานั่งคุยกันให้ชัดๆนะว่าแล้วเราให้ความหมายให้ value หรืออยากเห็นอะไร แล้วเราจะถอดบทเรียนอะไร ตรงนี้น่าจะมาแลกเปลี่ยนกันได้เพื่อทำให้กระบวนการถอดบทเรียนนั้นเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้น อันนี้เรื่องคุณภาพในเรื่องขององค์ความรู้ที่ออกมาแล้วผู้ใช้จะได้ประโยชน์ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ขอ พูดไปแล้วก็ขอพูดไปเลย เพราะใช้เวลาตรงนี้แล้วเนี่ยก็คือว่า จริงๆแล้วจุดเด่นจุดดีของการถอดบทเรียนเนี่ย ไม่ใช่เพื่อ เราเท่านั้นที่เราจะได้องค์ความรู้นั้นมาแล้วมาขยายผลต่อ แต่ผู้ที่ เข้ามาในวงถอดบทเรียนนั้นเนี่ย เช่นน้องๆที่เราขอให้เขาเข้ามาถอดบทเรียนเนี่ย เขาจะได้เรียนรู้ร่วมกัน เช่น น้องคนหนึ่งทำหนึ่งโครงการ อีกคนหนึ่งทำอีกโครงการ วิธีการไปเจอปัญหา วิธีก้าวข้ามปัญหา และอีกหลายๆเรื่องเนี่ย เขาจะได้เรียนรู้ร่วมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้การเข้ามาถอดบทเรียนกันบ่อย ไม่ใช่เป็นประเด็นปัญหา แต่ว่าการตั้งคำถามแล้วก็ การสร้างกระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน ในลักษณะของเราเนี่ยที่ เป็นเหมือนเจ้าภาพ ที่เราไม่รู้แต่ความรู้อยู่ในตัว น้องทุกคนเนี่ยแล้วเขาได้มีโอกาสแชร์ขึ้นมา ได้แสดงความรู้แล้วก็สุดท้ายแล้วเขาได้ประมวลองค์ความรู้จากในกลุ่มเนี่ย นั่นนะคะคือการเรียนรู้แบบกลุ่ม ซึ่งเป็นเรื่องยากมากใน กระบวนการศึกษาในสังคมไทยเพราะว่าที่เราเรียนมาในห้องเรียนเนี่ยการเรียนรู้ผ่านกระบวนการกลุ่มนั้นเนี่ยทำน้อยมาก ซึ่ง ตรงนี้ในการถอดบทเรียนเนี่ยมันจะได้แบบนี้ขึ้นมาด้วยจากประสบการณ์การทำงาน ของเด็กแล้วก็ถือว่าเด็กนั่นแหละเป็นเจ้าของความรู้แล้วเขาก็จะเรียนรู้จากเพื่อน เพราะฉะนั้นไอ้การที่ได้ความรู้จากเพื่อนเนี่ยสุดท้ายสิ่งที่เราจะเห็นตามมาก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนกับเพื่อนข้ามโครงการเนี่ยมันจะแน่นแฟ้นมากขึ้น นะเพราะฉะนั้นพวกเราที่บอกว่าเราอยากทำเครือข่ายเยาวชนเนี่ยถ้าเราทำกระบวนการถอดบทเรียนให้ได้คุณภาพถึงขนาดนี้เนี่ย สิ่งเหล่านี้มันจะ ตามเข้ามาเอง นะก็อยากจะฝากเอาไว้ เพราะว่าเราพูดถึงเรื่องการถอดบทเรียนเอาไว้เยอะ แล้วก็เราก็ให้น้ำหนักให้การประเมินเนี่ยยังไม่ค่อยดีนัก เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือสิ่งที่เราน่าจะลองไป ช่วยดูกัน แล้วก็อาจจะหาเวลามาพูดคุยกันมากขึ้นในเฉพาะประเด็นพวกนี้นะคะก็ฝากไว้ขอบคุณค่ะ